นั่น
พูดอะไรกันเนี่ย ตาไม่ดีนะ
เข้าท่าบ่ เข้าท่าบ่ เข้าท่าบ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกคนครับ มื้อนี้พามาซอยเนื้อคาโครงครับ มื้อนี้ครับ ทีมงานกำลังทำการอยู่ครับ ตอนนี้ กินเนื้อคาโครงครับ สดๆ เลย ฮ้อนก็ฮ้อนครับ เนื้อคาโครงครับมื้อนี้ สดๆ เนื้อครับ เนื้อสดๆ เลย อันนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ว่าเจ้าเฮ็ดกันจั่งใด ติดตามครับผม เลี้ยงไว้นะครับ บ่ได้ฆ่าเด้อ สองตัวนี้ นี่ครับลูก นี่เพิ่นเลี้ยงไว้ซื่อครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เจ้าเฮ็ดกันฮอดไสแล้วครับผม
ปาแล้วไม่ได้ย้ายแน่ เฮ็ดหยังมีเรื่องบ่ได้ บ่มีเรื่องมาจับอันนี้นะ
ไป ไป
ปอดตายเลยนะ ปอดตาย เด้ โอ้ย เอ้ย กินของเขาบ่แพงไง กินของอย่างนั้นให้แบบนั้นนะ มันเป็นลมตาย บ่เห็นว่าอันที่เขาตลกไง เขาตลกว่า
ไปของเขาเด้อ
ตลก
ตัวละ 500 ดิ
เอาอีหลีติด้วยนี่
เด้อนี่เด้อ เห็นบ่นี่ทุ่งนี่
หุบ หุบปุ๊บว่าได้เลือด
ตายแล้วอยู่เดี๋ยวนี้
ใส่คาส่ง
เอาไป 2,000
เอาวงกันนะ นี่สิถ้าพี่ มือนึงก็เอาใบได้ขวาไป มือเลย มือเลย เออ มือเลย ขวาอยู่ไกลก็ผู้จับให้เลย แข้งหมอจะเอาหลายใส่หลายคน
โอ้ ค่าโคกเดียวดิ
ว่ามันดีบ่เห็นเนี่ยละ ซ้ำคือมึงมาอย่าเอาเลือดออกมาหลายเด้อ ผมว่า
เป็นก้อน
เออ อย่าเป็นก้อน มันอยากนอง โอ้ย ผมว่าบวชเป็นพระก็เป็นคนไปแข่ง พระขายเลย สู้กัน
เสื้อ เสื้อตัวนี้ให้ทุกคน
อยากเยี่ยนเอาดอกเลียดก็เป็นอันเนี้ย เลียดเจ้าไม่กินดอก เขาเรียกคือ
ตองเอ้ยตอง มาเร็ว ปันเนี่ยแล้ว ปันเนี่ยแล้ว
คนคุกห้องมา
คุก
นั่น
นี่มันสิได้ขยายเด้ จังบ่ได้นำคนขยาย
คน
ตาพุ่น ตาพุ่น บ้านมันก็กินในห้องยากอยู่ เนี่ย
มาให้จับนั่นเลย
เขาคือว่าไปมันก็
บ่ได้ขายหรอกมันบาทได้พูด ข้ามนี่
เนาะ ขายมา
ขายก็บ่มีผู้เอาเด้
เอา
โอ้ย 100 นึงก็สิเอาคือกันนะ
ต้องพูด
หูหางดังปาก
ราคาแล้วก็มีแบบเดียว
หูหางข้างปากจักบาท
หูหางข้างปาก
300 ว่าซั่น
แต่ว่าที่แรกเว้ากัน 300 แล้วก็คันว่าแพงก็ว่าไหน เออ ก็ว่ามา
300 มันก็แพงกว่า 200 เนาะ
แม่นอยู่แล้ว แม่นอยู่แล้ว
แพงกว่าสองหาไป
สองหาบ่
เออ
จะมาว่า 150 เด้อ กูเอาบ่ได้นี่
โอ้ คือมีหูเดียวที่นี่
แม่งครบ ปาดออก
เอาเลยบ่
ว่าได้คือได้ไป
ผู้เฒ่ามาไทยได้
ไอ้รวดแล้วมันยัด
เอ้ย นี่แหละครับ แซ่บแนวเนี่ย
เออ มาเอา
เออ
มาเอาซะกันนี่
ว่าพอกินตับ เอาเลยครับ
ตับคน
เอ้ย หวานจุ้ย
ขาแท้นี่
เขาเอิ้นว่ากินคาโครง
แม่น
เออ
เดี๋ยวมาแล้ว มันมานั่งไปน้ำหนังกันเลย
เยอะเยอะ
ตับตีขโมยมาเนี่ย
คุณดีกว่าคน
โอ้ย จ่อยปันกันโลด คนขายบ่เคยเลยเนาะ
เอาตับออกก่อน ตับ ตับดีนี่ที่ตับ นี่คือไป
แค่หูเจ็บ
ตัววะนี่
ตับไหม ตับนี่กินกินกัน
นี่ให้มันลองคนละเทียนะ
ถุงยางโอ้ย ไฟหน่อย บอกคือบอกไฟหน่อย
โอ้ย แต่ก็หวานหวานตับนี่
ขายเนาะ
สดเลยครับ
เอามาเยอะ พอยังตองมา บ่แม่นจะมาก็ยังเป็นหนังเขาจะมาอีกเด้
ซ้ำสิ้นกระฮอกก็ยังว่า ซ้ำสิ้นกระฮอกก็ยังว่า
เดี๋ยวได้พี่เนี่ยเพิ่นครึ่งนึงเว้ย เจ็ด
อย่าจ่อกันเลยเด้อ คือบ้านเลย
ถุงยางมาให้จัก
เอาเข้ามาอีกนะทาง ฮัลโหล อันมึงอะไร หูหางหนังปากป่ะนี่ 250 นี่ 250 หนังเอาป่ะ เออ มึงเอาป่ะ
แต่มึงเอาพ่อใหญ่น้อยสิเอาเด้ ทำท่าว่า
250 ทั้งหูทั้งหาง ทั้งหนังปากยังหมด
เบิดแล้วสิขามันนี่
นี่เด้ว่าไปแล้วได้ขาหน้าขานึงก็แล้วเด้ คนบ่เอาไปเด้
เนื้ออีกหลายโลตัวนี้
เออ เอาอันเฮ็ด วันมึงมันเฮ็ด
เอาต่อไปมาโยมไปได้นี่
เออ เอา มันบ่ได้
เอาไปเลย เขียนเดียวว่าได้ดิ
เอาไปหั่นก่อนนะ อย่าพาเฮ็ดมัน
เอาเลย เอาไปเอาเลย เอาไปแล้ว
โอ้ย มันบ่มีหม่องจับ นับพวกนั้น เออ ซุ่มขาลายมันออกไปต่างหาก เอาไว้หั่นละ
ต่อไป นี่ขาหน้าขาหนึ่ง
อันนี้ขาหยังนี่
เอาแล้ว ขาหลังเลยอันนั้น
นี่หลังคือกันกิน ปากไปเป็นจุดเลยพี่
รักเขาตัวนี่แม่
จุไปเครื่องซีกแล้วตับ <laughs> ตับไง
เอานำกันเบิดเลย เอากองไว้เบิดเลย
ที่เขาก็กอง มากอง มาฮอดแล้ว จะว่ามาเบิ่งคนฆ่างัวอยู่นี่แม่ เข้ามาทำไม
เขาเนี่ยใส่
ตายบ่
เอาละ เอากองไว้รวด
นี่แต่เขาอยู่พุ่นน่ะ
ไปยัง
เขาอยู่พุ่น
จัดการเลย
เพียมาแต่แค่นี้ ผมเอาไปเปลี่ยน
เพราะว่ามันเจ็บๆ นี่
มาลองหินเขาเอามาลงรถพอดีผมแล้วเลย
เออ นั่น
คันเอาละว่าเอา
เออ 200
นั่นล่ะ
ให้เลย
นี่ไปกินหยัง
โอ้ย หางหมูแม่นบ่
น่ะ คือว่าบ่ให้น่ะ
หนังอีก
ไปว่าบ่ให้หมู บ่ให้แต่หมูปากมัน
หมูปาก หมูปาก ดังเลยให้นี่
โอ้ หมูปากมันหลายโพด
ซึ่งหางมันสิ
ตะกี้ต้มหาง ว้าว มันแซ่บ
ต้มอันนั้นได้แซ่บ ต้มสุกเด้อ
บ่แม่น บ่แม่น แก้วขึ้นมา นี่แล้ว
ไอ้ย่ามาต้ม
มันคือว่า
เจ็ด หางวัวเขายังไหว ขอแก้วจักใบนะ
มันคือว่าน่ะ ตะกี้มันกินหยังมันก็แซ่บ
เอ้า ผู้ปันเนี่ยแม่ไปไสล่ะ
อยู่นี่ละ มันพอได้ครบอยู่ตัวนี้
อยู่ไสนะขาหน้าบัด โอ้เตี้ย
ได้แล้ว โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านที่ชวนมาหยัง
เอาเฮ็ดนำกันน่ะ ยังมีนำกันนั่นล่ะ เฮ็ดหยังก็กินนำกัน
ว่าอยู่โอ้ ทั้งหมด เอ็มทั้งเต้าตัวนี้ ทั้งเสือตัวนี้
มันหลายปากเนาะ ผู้หนึ่งก็ว่ากินแบบนึง ผู้หนึ่งก็ว่ากินแบบนึง
ครับผมเถอะ
แต่ยังว่าบ่ใส่หน้าดอกเลย
กินก็บ่ได้กินหลายนี่
ผู้ไลฟ์สดคือไลฟ์ว่าเศร้าเลยเนาะ
ว้าย
ถ่ายทุกช็อตเด้ เนื้อคาโครง เนื้อคาโครง
ไลฟ์สดเนี่ยหมด
เนาะ เนี่ยยอดว่าดิ พูดใหญ่ พูดใหญ่ บอกได้
อย่าพูดใหญ่เลย <laughs> มีแต่พูดใหญ่
ไล่เข้าไปเลย
บ่กิน บ่กินสักนุ่ม กินไปใครมันเลย
เขาไว้กินแก้วเดียว โอ้ ไปแม่
ไป
ผู้ละแก้ว ผู้ละแก้ว
โอ้ย มันลมแจกอะไรบ้าง ผู้ละแก้ว ผู้ละแก้ว แก้วได้เมื่อไรก็
บอกว่าผู้ละแก้ว ผู้นี้
คุณแม่ คุณแม่ เขามาในเฮือนศักดิ์สิทธิ์นี่แม่
กินกันมันหมดปานบ่เคยพ้อเสียเลยนี่ มันหมดกูซื้อให้กินดอก
อยู่ทางหลังบ้านสิแม่
ผู้ที่ก่อนนี่ยอม ยอมอยู่นั่น ได้เลยนะ
เขาอะแม่ ประตูนี่เดียวไอ้คอกงัวบ่ได้จอดอยู่นั่นแม่
บาทนี่
เออ เออ โอ้ย ไปยังฮอดหน้าโรงเรียน
เอาไปปั่น
ขนาดนี้
โอ้ ลิ้นตัวนี้
มันบ่ทันไหม นี่เรามันยังหลายอยู่นี่ เนี่ย คือสิบ่ไหวเลย
นี่คือแพงหน่อยไหม
เอานี่แล้ว เดี๋ยว
หากินกับการตื่นล่ะ เรื่องมันพันหนึ่ง
ตอนนั้นไปพยาบาล
ไปบ้านพ่อเพิ่นก็
เฮ้ย อย่าเพี้ยน ยกขึ้นนะ เออ
เพราะว่าเนี่ย เดี๋ยวเฮ็ดทีวีก็จับแล้วเอาไปทำไงหนึ่ง เอาไปที่ตัว ขาย 72,000 ขายไปไหน เออ ไปหาเพิ่นว่าเพิ่นเอาไป
ปันกันมายกไปเลย
พี่ให้ 10,000
เอาหลายปานใดแท้
ตัวแดง เออ ตัวแดง ตัวแดง
พันหนึ่งเดียว
ตัวขาว
เอาไปแบ่งหนาบ่ได้สิพูดพัน
นี่มาสันเดียวติ
ว่าแล้ว
มาไป
ไป เอามาที่
พี่เดียวสันหนึ่ง
นี่ละ บอกมาเอานี่จังสิเศร้าใส่ทางอื่นนี่ เขาบ่ให้ไหม เขาบ่ให้สิ โอ้ย